วันที่ออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าแอสตันวิลล่าจะจบอันดับ 4 แต่วันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ เมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยแอสตันวิลล่ายังเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งพอขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดก็ลูกผีลูกคนเสี่ยงตกชั้นบ้างอะไรบ้างครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยในซีซั่น 2023-24 พวกเขาคว้าสิทธิ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าแบบพลิกความคาดหมายครับเหตุผลที่ชัดเจนที่สุดครับที่ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยเก่งขึ้นขนาดนี้ก็คืออูไน เอเมรี่ผู้จัดการทีมชาวสเปนครับที่เข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายช่วยเติมเต็มภาพให้สมบูรณ์เอเมรี่เนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับทั้งในและนอกสนามให้วิลล่ากลายเป็นทีมที่มีคุณภาพดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือครับอูไน เอเมรี่เนี่ยต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีปมในใจกับการคุมอาร์เซนอลในซีซั่น 2018-19 ที่จบอันดับ 5 ในลีกแล้วก็ได้รองแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับซึ่งพอขึ้นซีซั่นใหม่ปั๊บเขาได้คุมอาร์เซนอลอีกแค่แป๊บเดียวก็โดนไล่ออกซึ่งในรอบ 10 ปีที่เขาคุมทีมมาเนี่ยทั้งเซบีย่าเปเอเชอาร์เซนอลแล้วก็เบียร์เรอัลเนี่ยทีมปืนใหญ่คือสโมสรเดียวที่อูไน เอเมรี่ไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลยก็มาโดนไล่ออกก่อนครั้งหนึ่งเนี่ยเอเมรี่ก็เคยโอดครวญนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดมีเวลามากกว่านี้รับรองได้เลยว่าจะพาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จได้แชมป์แน่ๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยมีเวลาพิสูจน์ตัวเองน้อยเกินไปแค่ซีซั่นเดียวก็โดนสโมสรไล่ออกซะแล้วครับทีนี้พอแอสตันวิลล่าเนี่ยไล่สตีเวนเจอราร์ดออกจากตำแหน่งในเดือนตุลาคม 2022 ครับแล้วก็ไปทาบทามเอเมรี่ตัวเขาเนี่ยก็เลยตอบตกลงทันทีเพราะว่าต้องการโอกาสแก้ตัวอีกครั้งในเวทีพรีเมียร์ลีกรวมถึงเป็นโอกาสดีครับที่จะล้างแค้นอาร์เซนอลสโมสรที่ปลดเขาออกจากตำแหน่งอีกด้วยครับเมื่อรับงานคุมทีมแอสตันวิลล่านะครับเอเมรี่เนี่ยเข้ามาแก้ไขหลายอย่างทันทีเช่นเรื่องของวัฒนธรรมบางอย่างในองค์กรที่เขามองว่าไม่ค่อย work ครับตัวอย่างเช่นทุกๆแมตช์ครับที่เล่นในบ้านปกติเนี่ยนักเตะวิลล่าจะนอนพักในบ้านตัวเองในคืนก่อนแข่งใช่ไหมครับและทีนี้ตอนเที่ยงเนี่ยค่อยมารวมตัวกันแล้วก็ลงแข่งขันเวลาประมาณบ่าย 3ครับคือเอเมรี่เนี่ยเขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อย work ก็เลยตัดสินใจแก้ routine ใหม่ให้นักเตะทุกคนเนี่ยมานอนที่โรงแรม1คืนก่อนแข่งในช่วงดึกเนี่ยจะมีการจัด pre-match meeting นะครับก็คือนั่งคุยกับนักเตะทั้งทีมอย่างละเอียดศึกษาว่าคู่แข่งคือใครเล่นแบบไหนและต้องมีแผนเข้าทำยังไงนะครับคือใช้เวลามากขึ้นเพื่อให้นักเตะเนี่ยได้เข้าใจแท็กติกและก็ต้องรู้ว่าเล่นฟุตบอลอย่างไรถึงจะชนะคู่แข่งครับโรแบร์ต ปิเรสเนี่ยอดีตนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยเขานิยามเอเมรี่ครับว่าเป็นคนที่บ้าคลั่งฟุตบอลครับคือเอเมรี่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆทำการบ้านแบบละเอียดยิบสุดๆครับเอเมรี่เนี่ยทำงานวันละ 16 ชั่วโมงนะครับคือไม่ใช่แค่คุมซ้อมแต่เขานั่งดูวิดีโอย้อนหลังแมตช์ต่อแมตช์ครับเพื่อศึกษาว่าทีมตัวเองเนี่ยเล่นยังไงเขาเนี่ยลงทุนนั่งตัดคลิปผู้เล่นที่ลงสนามด้วยตัวเองเพื่อเอามาวิเคราะห์กันว่าจะพัฒนานักเตะคนนี้ให้เก่งกว่าเดิมได้อีกไหมครับตอนที่เจอราร์ดเนี่ยโดนไล่ออกจากวิลล่านะครับวิลล่าอยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนแต่ว่าในครึ่งซีซั่นหลังของซีซั่น 2022-23 เนี่ยพอเอเมรี่เข้ามาคุมปั๊บวิลล่าเนี่ยกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆและก็จบอันดับ 7 แบบสวยๆครับโมเมนตัมแล้วก็ทิศทางของทีมเนี่ยดีขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆตอนวิลล่าเนี่ยจบอันดับ 7 นะครับใครๆก็คิดว่าโอ้โหมาได้ไกลมากๆแล้วแต่สิ่งที่ทุกคนเนี่ยคาดไม่ถึงก็คือวิลล่าทีมนี้ยังทำผลงานได้ดีกว่านั้นอีกครับเข้าสู่ซีซั่น 2023-24 นะครับในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ 2 อย่างกับวิลล่าครับอย่างแรกเนี่ยก็คือการปลดคริสเตียนเพิร์สโลครับผู้อำนวยการกีฬาคนเดิมออกและแต่งตั้งมอนชี่เป็นผู้อำนวยการคนใหม่ครับพูดถึงมอนชี่เนี่ยเขาคือผู้บริหารที่โด่งดังตั้งแต่อยู่เซบีย่านะครับเขาคือคนที่ค้นพบเซร์คิโอ รามอสครับและนี่คือต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการกีฬาที่เก่งที่สุดในยุโรปเลยมักจะเลือกซื้อนักเตะฝีเท้าดีแต่ไม่ดังเอามาปั้นต่อจนเป็นสตาร์แล้วก็ขายต่อในราคาแพงๆ เช่นดานี่ อัลเวส ชูริโอ บาปติสตาหรือว่าอีวาน ราคิติชเป็นต้นนะครับซึ่งความสามารถของมอนชี่เนี่ยทำให้วิลล่าโดดเด่นมากในตลาดซื้อขายครับอย่างคาเมรอน อาร์เชอร์เนี่ยกองหน้าดาวรุ่งที่ไม่เคยยิงในพรีเมียร์ลีกได้สักลูกแต่วิลล่าเนี่ยปล่อยขายให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในราคา 18 ล้านปอนด์หรือว่าแอรอน แรมซี่ครับปีกดาวรุ่งอีกคนที่ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกแม้แต่นาทีเดียวก็ปล่อยขายได้ 12 ล้านปอนด์นะครับตัวที่ค่าเหนื่อยแพงเกินไปเนี่ยมอนชี่ก็ปล่อยทิ้งทั้งหมดเลยเช่นคูตินโญ่หรือว่าแอชลีย์ยังเหลือไว้แต่คนที่มีค่าเหนื่อยเหมาะสมนะครับขณะที่ขาเข้าครับก็ซื้อตัวได้ดีครับเปาตอเรสกองหลังทีมชาติสเปนชุดใหญ่เนี่ยซื้อมาในราคาแค่ 31.5 ล้านปอนด์มุสซาเดียบี้ปีกตัวจี๊ดจากเลเวอร์คูเซ่นซื้อมา 54.9 ล้านปอนด์รวมถึงยูริ tielemans ครับได้มาจากเลสเตอร์แบบฟรีๆหรือตอนที่ไทโรนมิงส์และก็เอมิลิโนบูเอนเดียได้รับบาดเจ็บทั้งซีซั่นตั้งแต่ week แรกมอนชี่ก็เดินเกมเร็วนะครับไปยืมตัวเคมองลองเล่กับนิโคโลซานิโอโลที่เล่นในตำแหน่งเดียวกับตัวที่เจ็บครับมา support ทีมได้อย่างรวดเร็วครับการมีทีมงานที่ซื้อขายระดับท็อปแบบนี้ทำให้วิลล่าเนี่ยมีองค์ประกอบทีมที่ดีครับให้เอเมรี่เอาไว้ใช้งานถือว่าหลังบ้านเนี่ย support โค้ชได้ดีพอสมควรครับจุดเปลี่ยนอย่างที่ 2 ของวิลล่าก็คือการแก้ไขวิธีการเล่นของผู้เล่นบางคนนะครับ olliewatkins เนี่ยในยุคของสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยเขาเป็นกองหน้าที่วิ่งพล่านไปทั่วสนามครับฉีกซ้ายฉีกขวาแต่เอเมรี่บอกครับว่าวัตกินส์เนี่ยไม่ต้องเล่นแบบนั้นอีกแล้วครับแต่ให้ปักหลักยืนในกรอบเขตโทษเก็บแรงเอาไว้ทำหน้าที่ยิงหรือว่าแอสซิสต์อย่างเดียวนะครับโดยเอเมรี่เนี่ยเปิดคลิปกองหน้าตัวเป้าอย่างเอดิสันคาวานี่ปีแอร์เอเมริกโอบามายองและก็คาร์ลอสบักกาให้ olliewatkins ได้ดูนะครับเพื่อบอกว่าหัวหอกที่ทำประตูได้เยอะเนี่ยเขายืนกันยังไงครับต้องวิ่งพลาดหรือเปล่านั่นทำให้วัตกินส์เนี่ยลองเปลี่ยนวิธีการเล่นดูและเขาก็พัฒนาขึ้นแบบที่ตัวเองก็ตกใจนะครับผลลัพธ์ในตอนจบก็คือซีซั่นนี้เนี่ยวัตกินยิงไป 19 แอสซิสต์ไป 13 นอกจากจะเป็นดาวแอสซิสต์ของพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับยังเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกเป็นรองแค่โคลพาลเมอร์คนเดียวเท่านั้นครับส่วนเอมิลิโนมาร์ติเนสเนี่ยแม้จะมีดีกรีนายทวารแชมป์โลกแต่เอเมรี่เนี่ยก็ยังกล้าครับที่จะให้เปลี่ยนวิธีการเล่นจากเดิมเนี่ยที่เป็นนายทวารแนวยืนปักหลักหน้าโกนะครับมาร์ติเนสเนี่ยถูกเปลี่ยนให้มาเล่นบอลด้วยเท้ามากขึ้นเพื่อให้วิลล่าเนี่ยแปลงร่างครับกลายเป็นทีมที่เล่นแบบ position play ได้หรือว่าเอสรีคอนซ่านะครับปกติเนี่ยเล่นเซนเตอร์แบ็กมาทั้งชีวิตแต่เอเมรี่เนี่ยจับไปยืนแบ็กขวาปรากฏว่าเล่นดีมากคอนซ่าเนี่ยกลายเป็นอาวุธลับเลยนะครับคือจะยืนแบ็กขวาหรือว่าเซนเตอร์ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ครับต้องบอกว่าเอเมรี่เนี่ยมีไอเดียที่แบบเลิศล้ำมากๆนะครับเปลี่ยนนักเตะให้เล่นด้วยวิธีการใหม่ๆซึ่งมันจะเห็นผลเมื่อซีซั่นเริ่มต้นไปแล้วครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนซีซั่น 2023-24 จะเริ่มขึ้นนะครับสายตาของนักวิเคราะห์ก็มองว่าวิลล่าก็ดูโอเคแหละแต่ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เลยยกให้เป็นแค่เต็ง9ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับทีนี้ครับเมื่อซีซั่นเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเส้นทางของวิลล่าก็เริ่มอย่างยากลำบากนะครับเพราะว่านัดแรกสุดเนี่ยพวกเขาแพ้นิวคาสเซิล 5-1 เละเทะเลยครับจมบ๊วยตั้งแต่เปิดซีซั่นในวันนั้นเนี่ยหลายคนปรามาสวิลล่านะครับว่าแบบโอ้ทีมเนี่ยไม่ได้เก่งเท่าไหร่แต่มีหนึ่งคนที่ไม่ได้ปรามาสแบบนั้นเขาคือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับหลังจบเกม week แรกทุกสนามเนี่ยก็มีนักข่าวเนี่ยไปถามเฟอร์กี้ครับว่าทีมไหนที่เฟอร์กี้ประทับใจมากที่สุดใน week แรกซึ่งเฟอร์กูสันเนี่ยตอบครับว่าแอสตันวิลล่าเพราะว่าเล่นฟุตบอลได้สวยงามแม้จะเสียไป5ประตูแต่ก็เป็นลูกที่ไม่น่าโดนทั้งนั้นนะครับซึ่งวันที่เฟอร์กี้เนี่ยบอกว่าวิลล่าเล่นได้น่าประทับใจทั้งที่โดนยิง5ลูกเนี่ยเฟอร์กี้เนี่ยโดนแฟนบอลแซวยับเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยอายุเยอะแล้วหรือเปล่าสติคงเลอะเลือนไปแล้วแน่ๆซึ่งก็แน่นอนนะครับเราก็คงรู้กันภายหลังว่าตอนจบเป็นยังไงคนอย่างเฟอร์กูสันน่ะเหรอครับที่จะไม่เข้าใจเรื่องของฟุตบอลนะครับเอาละครับจากความพ่ายแพ้ในเกมแรกกับนิวคาสเซิลครับวิลล่าเนี่ยค่อยๆตั้งลำกลับมาได้ครับโดยใช้สไตล์การต่อบอลสั้นผสมกับการใช้ปีกความเร็วสูงเข้าทำซึ่งสไตล์แบบนี้เนี่ยถูกเรียกกันว่า emeryball ครับในซีซั่นนี้เนี่ยวิลล่าไม่ใช่ทีมที่เล่นเกม counter attack อีกต่อไปแล้วนะครับแต่เป็นทีมที่ต่อบอลเข้าทำอย่างสวยงามด้วยความเร็วเป็นทีมที่ต้องบอกว่ามีสีสันมากๆในสนามครับเกมที่ 3 ของซีซั่นครับที่วิลล่าเนี่ยไปเยือนเบอร์ลี่ครับประตูที่วิลล่าขึ้นนำ 2-0 เนี่ยเกิดจากการต่อบอล 19 ครั้งครับจากกองหลังไปกองกลางไปกองหน้าและคนยิงเนี่ยคือฟูลแบ็กนะครับก็คือแมตตี้แคชครับลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลูกที่เต็มไปด้วยทีมเวิร์กอย่างแท้จริงครับจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งครับที่วิลล่าเนี่ยมาค้นพบภายหลังก็คือฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆครับโดยอูไนเอเมรี่เนี่ยสร้างสถิติครับชนะในสนามวิลล่าพาร์คติดต่อกัน 15 นัดครับคือซีซั่นก่อน 7 นัด แล้วก็ซีซั่นนี้ 8 นัดนะครับคือแม้แต่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังต้านไม่อยู่ครับมาเยือนวิลล่าแล้วก็แพ้ไปทั้งคู่ด้วยสกอร์ 1-0 ครับเกมรุกที่นำโดย olliewatkins ครับลีออนเบลลี่และก็มูซาดิอาบี้เนี่ยมีความว่องไวความน่ากลัวส่วนเกมรับก็มีความมั่นคงครับเอมิลิโนมาติเนสเอสริคอนซาเปาตอเรสและก็ลูกาดีเนี่ยเป็นตัวหลักที่ไว้ใจได้เสมอครับสุดยอดเกม masterpiece ครับที่โลกต้องจารึกก็คือเกมที่วิลล่าเนี่ยชนะแมนซิตี้ 1-0 ครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเฮดโค้ชของแมนซิตี้ออกมายอมรับว่าสู้ไม่ได้ครับคือในชีวิตของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยตั้งแต่คุมทีมฟุตบอลมานะครับไม่เคยมีครั้งไหนที่เขาได้โอกาสยิงทั้งเกมแค่ 2 ครั้งครับแต่มันก็เกิดขึ้นในเกมนี้ ซึ่งพอจบเกมปั๊บเนี่ยเป๊ปให้สัมภาษณ์ว่าทีมที่ดีกว่าย่อมชนะ และแอสตันวิลล่าก็ดีกว่าพวกเราจริงๆ คืออูไนเอเมรี่เนี่ยเขามีแท็กติกที่รัดกุมนะครับรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเล่นเกมรับ แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเล่นเกมรุก และลูกทีมเนี่ยก็ดูจะเข้าใจในสิ่งที่เอเมรี่ต้องการนะครับเพราะว่าสามารถเล่นได้ตามแผนตลอด 90 นาทีครับครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยวิลล่าอยู่อันดับ 3 ของตารางนะครับแต่หลายคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสม่ำเสมอต่อไปได้ ถ้าเกิดคู่แข่งจับทางได้เมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็มีตัวเจ็บเยอะๆเดี๋ยววิลล่าก็เป๋ครับซึ่งถามว่าวิลล่าเป๋จริงหรือเปล่าคำตอบคือจริงนะครับในครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยพวกเขาแพ้แค่ 3 นัด แต่ในครึ่งซีซั่นหลังแพ้ถึง 6 นัดครับสาเหตุที่วิลล่าเนี่ยเป๋ในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องลงแข่งในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับและทีมเนี่ยก็เข้ารอบลึกๆไปเรื่อยๆจนถึงรอบรองด้วย บางนัดเนี่ยในเกมยุโรปต้องเล่นถึง 120 นาทีทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีอาการเหนื่อยล้า และหลายๆคนเนี่ยก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นกลางสัปดาห์มาก่อนครับตัวอย่างที่น่าสนใจครับก็คือวันที่ 7 มีนาคม 2024 เนี่ยวิลล่าเจอกับอาแจ็กซ์ในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับแต่อีก 3 วันต่อมาเนี่ย 10 มีนาคมวิลล่าต้องเจอกับสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกคือเมื่อคุณให้ความสำคัญกับทั้งคู่เนี่ยก็เลยมีความสับสนว่าควรจะโฟกัสอะไรก่อนหลังจะจัดเต็มหรือจัดแบบกักๆสุดท้ายเนี่ยเกมกับอาแจ็กซ์เสมอ 0-0 จากนั้นเกมเจอสเปอร์เนี่ยแพ้ 4-0 ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ชนะทั้ง 2 เกมครับแต่ก็อาจจะถือว่าเป็นความโชคดีของวิลล่าบางอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าในจังหวะที่พวกเขาป้อแป้เนี่ยคู่แข่งแย่งอันดับ 4 อย่างสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมใจกันทำแต้มหล่นกระจายครับจนวิลล่าเนี่ยไม่โดนแซงเฉยเลยครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีหลุดมีพลาดให้เห็นแล้วแท้ๆครับอีกหนึ่งเกม masterpiece ครับในช่วงปลายซีซั่นของวิลล่าก็คือเกมเยือนอาร์เซนอลครับที่สนามเอมิเรตสเตเดียมหลายคนฟันธงครับว่าวิลล่าเนี่ยน่าจะรอดยากเพราะว่าทีมปืนใหญ่เนี่ยที่กำลังลุ้นแชมป์คงเดินหน้าถล่มเละครับแต่ว่าวิลล่าเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รอดนะครับยังบุกไปชนะถึงเอมิเรตได้เลยด้วยสกอร์ 2-0 โดยเกมนี้เนี่ยเอเมรี่ถูกกล่าวชื่นชมอย่างมากเลยครับว่าแก้แท็กติกของมิเกลอาร์เตต้าได้อย่างเด็ดขาดคือระหว่างเกมเนี่ยอาร์เซนอลจะมีการ pressing เร็วใช่ไหมครับเพื่อบีบให้กองหลังของวิลล่าเล่นพลาดซึ่งเอเมรี่เนี่ยเขาแก้มาครับจากที่ปกติต่อบอลสั้นๆก็ใช้เกม direct บ่อยขึ้นจนอาร์เซนอลเนี่ยไล่ไม่จนนะครับสุดท้ายก็มาลนลานแล้วก็พลาดเสียประตูเองครับทั้งซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลแพ้แค่ 5 เกมและเป็นการแพ้วิลล่าเย่าเยือน 2 นัดคือถ้าเกิดเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะแม้แต่เกมเดียวป่านนี้อาร์เซนอลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วครับคือก็ไม่รู้ว่าเป็นการบังเอิญหรือเปล่านะครับแต่มันก็เหมือนเป็นการล้างแค้นทางอ้อมของอูไนเอเมรี่ครับที่ทำให้อดีตต้นสังกัดของเขาได้เห็นว่าเฮ้ยตัวเขาที่โดนไล่ออกมาเนี่ยก็มีของเหมือนกันนะหลังชนะอาร์เซนอลได้นะครับวิลล่าเนี่ยลงเล่นอีก 5 เกมที่เหลือแล้วก็ชนะได้แค่ 1 เกมแต่ด้วยคะแนนนะครับที่ทิ้งห่างอันดับ 5 ท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่พอสมควรนะครับทำให้ทีมไก่เดือยทองเนี่ยมาไล่โค้งสุดท้ายก็ไม่ทันแล้วครับวิลล่าก็เลยจบอันดับ 4 ในตารางคะแนนครับคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่น 2024-25 ได้สำเร็จและเป็นครั้งแรกในรอบ 41 ปีที่วิลล่าได้เล่นถ้วยใหญ่ที่สุดของยุโรปอีกครั้งครับต้องบอกว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับแอสตันวิลล่าตอนนี้มากมายเลยนะครับอย่างสถิติการยิงประตูในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาทำได้ถึง 76 ลูกครับคือตั้งแต่เล่นพรีเมียร์ลีกมาหลายสิบซีซั่นเนี่ยวิลล่าเนี่ยไม่เคยยิงประตูในปีเดียวได้เยอะขนาดนี้ยุคของยอนคาริลหรือว่าฮวนปาโบเอนเคลเนี่ยก็ไม่เคยทำได้นะครับแต่ว่ามาทำได้ในยุคนี้ของ olliewatkins นะครับขณะที่แฟนบอลในอังกฤษนะครับล้วนปรบมือให้กับวิลล่าจากความสำเร็จครั้งนี้ครับเพราะพวกเขาเนี่ยคู่ควรแล้วกับการได้top 4เอเมรี่สร้างทีมที่เล่นได้สวยงามไม่ใช่สไตล์ตีหัวเข้าบ้านแต่ผสมผสานทั้งทีมเวิร์กและความสามารถเฉพาะตัวจนทีมคว้าชัยได้สำเร็จในแต่ละเกมครับคือถ้าเกิดคุณชนะแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลได้ในซีซั่นเดียวเนี่ยผมว่ามันก็คู่ควรแล้วครับที่คุณจะติดตำแหน่ง top 4 การได้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ของวิลล่าเนี่ยเกิดจากความลงตัวของทุกอย่างโค้ชก็เก่งหลังบ้านก็ดีและนักเตะเองก็เข้าฟอร์มแถมไม่ค่อยเจ็บอีกต่างหากนะครับขณะที่เจ้าของทีมก็ไม่ได้ขี้เหนียวอะไรครับพร้อมจ่ายเงินซื้อตัวที่เก่งเข้ามาเสริมทัพอยู่ตลอดเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างรวมกันเนี่ยวิลล่าก็เลยก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุดนะครับต้องยกเครดิตให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรอย่างแท้จริงครับ สำหรับสิ่งที่รอแอสตันวิลล่าอยู่ในอนาคตก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปนะครับนี่ถือเป็นงานช้างมากๆ เพราะอย่าลืมว่าซีซั่นนี้เนี่ยขนาดเจอยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยพวกเขายังเป๋ไปเป๋มาครับและถ้าเกิดต้องมาเจอกับทีมบิ๊กๆคู่แข่งระดับท็อปขนาดนั้นเนี่ยจะจัดสรรและก็แบ่งความสำคัญอย่างไรนี่คือคำถามนะครับรวมถึงอีกหนึ่งปัญหาก็คือซีซั่นหน้าเนี่ยพวก key man อย่าง olliewatkins ครับจะโดนจับทางหรือเปล่าลองคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดวัตกินส์เนี่ยเล่นไม่ออกหรือบาดเจ็บหนักขึ้นเมื่อไหร่ทีมอาจจะระส่ำได้เลยนะครับมีความท้าทายมากมายรอคอยพวกเขาอยู่ครับอย่างไรก็ตามนั่นเป็นเรื่องของอนาคตครับในวินาทีนี้สมควรให้พวกเขาได้ดีใจอย่างเต็มที่กับความสำเร็จ top4 ครับต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าคือสุดยอดทีมในซีซั่นที่ผ่านมาและเป็นกรณีศึกษาครับทำให้หลายๆทีมได้เห็นครับว่าตัวผู้เล่นชุดเดิมแท้ๆแต่ถ้าเกิดมีผู้จัดการทีมที่เก่งกาจมากพอและรู้ว่าจะใช้งานนักเตะอย่างไรทีมที่เคยอยู่ระดับกลางตารางก็พร้อมจะคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เช่นกันครับนี่คือเรื่องราวความยอดเยี่ยมของแอสตันวิลล่าครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยครับและยังไงฝากกด subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับผมจะหยิบเรื่องที่น่าสนใจในโลกกีฬามาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.